Premiumbeat.com.
สวัสดีครับผมต๊อบแท็บครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะ PPV อเนกประสงค์นะฮะรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งนะฮะครองใจหลายๆคนนะฮะทั่วประเทศนะครับคันนี้นะฮะวันนี้มาอยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ 3.0 Full Time นะฮะ TRD Sportivo คันนี้เลยนะครับผมชาคริตนะฮะคันนี้โฉมชาคริตนะครับรถโฉมปี 2014 ชาคริตรุ่นหายากนะครับวันนี้เราจัดมาให้แล้วนะฮะรีวิวกันสดๆร้อนๆเลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับวันนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจนะฮะติดต่อมาเป็นเจ้าของของคันได้เลยนะครับผมใครมองหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดแน่นอนนะฮะการันตีคุณภาพเช่นเดิมนะครับ คันนี้นะฮะ TRD นะฮะชาคริตนะครับของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยรถเพิ่งเข้ามานะฮะรายละเอียดต่างๆยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะเอามาให้ดูสภาพแผลสดก่อนเลยนะฮะนี่สวยๆเลยไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะฮะกระจังหน้าเดิมจากโรงงานไฟหน้าเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมคันนี้ TRD ชาคริตนะฮะตัวล้อตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะครับแม็กขอบ 18 นะฮะใส่ยางยี่ห้อบริสโตนมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม ตัวนี้ชุดแต่งของแต่งเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมนี่แหลกหลังคามีให้นะฮะเอาไว้บรรทุกของได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับผม TRD นะ Fortuner นะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับนี่สัญลักษณ์ TRD มีให้นะครับผม คันนี้โฉมชาคริตรถรุ่นนี้หายากนะครับผมบอกเลยนะครับ นี่ภายในสวยนะฮะเบาะแถว 3 นะเช่นเดิมเอกลักษณ์ Fortuner นะครับเป็นแบบแขวนขึ้นด้านข้างนะฮะไม่ว่าจะรุ่นไหนๆนะครับผมด้านหลังสวยเดิมจากโรงงานนะครับนี่เราขายหัวน็อต ไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมคันนี้นะฮะตัวนี้นะครับด้านหลังนะฮะมีถาดมาให้นะครับแล้วก็ส่วนพื้นเนี่ยปูพรมเป็นแบบหนังให้ทั้งหมดเลยทั้งคันเลยนะครับใช้งานง่ายแน่นอนคันนี้เรื่องความสะอาดดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในนะฮะออปชั่นของคันนี้ดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ Fortuner TRD ชาคริตนะฮะได้เบาะแท้เดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นเบาะดำนะฮะลายเคปล่านะครับเดินได้ด้วยสีแดงนะฮะคันนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 4 wheel full time นะครับผม Air Digital นะฮะคันนี้ จอเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้จอขนาด 7 นิ้วนะฮะของเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม ตัวนี้ภายในนะฮะเป็นสีดำนะฮะส่วนคอนโซลนะฮะตกแต่งด้วยลายเคปล่านะครับตัวนี้นะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะฮะเดินตะเข็บได้สีแดงนะครับคันนี้ ภายในดำนะฮะนี่สวยๆเลยคอนโซลสวยหมดนะครับผม เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูในด้านหลังดีกว่าเบาะหลังแถว2สวยเลย เบาะหลังแถว2คงสภาพดีนะฮะก็มีการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ยังคงสภาพสวยอยู่นะฮะ ตัวนี้ TRD ชาคริตนะครับนี่จุดเด่นของเขาเลยนะฮะจะมีจอกลางมาให้เป็นจอแบบ built-in เรียบร้อยแล้วนะฮะแอร์นะฮะเป็นแอร์แถว3ตอนนะครับผม Fortuner นะฮะแอร์แถว3ตอนนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะฮะสวยไหมนะครับเดิมไหมนะฮะ รถเข้ามาสดๆร้อนๆเลย นี่ Fortuner 3.0 นะฮะ Full Time นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ตัวนี้แผ่นเพจเดิมจากโรงงานแน่นอนเลยนะครับเพจตรงปีด้วยนี้ คานหน้าเดิมหมดนะฮะฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานนี่สัญลักษณ์โตโยต้ามีให้แน่นอนนะครับเครื่องยนต์สวยเลยไร้ริ้วรอยเลยนะครับเครื่องยนต์ไม่มีแกะซ่อมนะฮะคันนี้นะครับผม ใครสนใจรีบติดต่อมาเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะรุ่นนี้หายากมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าปีหนึ่งจะหาได้สักคันหนึ่งเอามาขายนะฮะ สวยๆแบบนี้ ใครอยากได้รีบติดต่อเป็นเจ้าของเลยนะครับกับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะฮะ 3.0 TRD นะฮะคันนี้นะครับขับ 4 รถโฉมปี 2014 นะฮะโฉมชาคริตนะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้ราคาจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับผมเหลือ 799,000 บาทนะครับใครสนใจนะฮะรีบติดต่อมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0877914199 นะครับหรือว่าช่องทางแฟนเพจ Facebook รถมือ 2 ต้องเจริญยนต์นะครับผมช่องทาง YouTube นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเรามีขับฟรี 90 วันนะครับออกรถ 0% นะฮะ จัดดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะครับผมบริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศเช่นกันด้วยรถสไลด์ออนนะครับผมถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาเราสามารถเดินทางไปหาได้นะครับบริการให้ลูกค้าถึงที่บ้านเต็มที่เลยนะฮะใครสนใจติดต่อมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะก็ฝากเจ้า TRD ชาคริตคันนี้ด้วยนะฮะใครสนใจนะฮะรีบติดต่อมาเป็นเจ้าของก่อนใครได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ